สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะพามาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Smartwatch นะครับ Huawei Watch จี ที สี่ ตัวนี้ จี ที สี่ ตัวนี้ก็เป็นของ Huawei เนาะซึ่งก็เปิดตัวมาได้แค่ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ผมก็ได้เอามาใช้งาน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของรีวิวอะไรนะ แต่เราจะพูดถึงข้อควรระวัง เพราะรีวิวเดี๋ยวรอคลิปนี้ปล่อยเอาไว้ก่อน แล้วก็รีวิวฉบับเต็มจะออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังของ Smartwatch ครับ ณ วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะซื้อ Smartwatch ด้วยเหตุผลแฟชั่น ด้วยเหตุผลมีคนใส่แล้วอยากใส่ตาม ด้วยเหตุผลหน้าจอสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มีข้อควรระวัง ข้อควรพิจารณาก่อนซื้อนะ อย่างแรกเนี่ย ถ้าคุณซื้อด้วยแฟชั่นนะวันนี้เนี่ย Watch จี ที สี่ ของ Huawei นะ มันทำได้เหมือนนาฬิกาจริงหมดแล้วเห็นไหม เรื่องของสายก็สายนาฬิกาจริง เรื่องของดีไซน์ความโค้งนี้ก็เหมือนนาฬิกาจริง เรื่องของการถอดสายง่ายกว่านาฬิกาจริงซะอีกนะครับ เรื่องของหน้าจอ เรื่องของตัววงแหวนตรงนี้ก็เหมือนนาฬิกาจริงไปซะหมดเลย แล้วอะไรต้องระวัง อย่างแรกนะ หน้าจอครับ หน้าจอเป็นตัวสำคัญที่สุดของ Smartwatch นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่อันตรายที่สุดด้วย อย่างแรก Smartwatch เนี่ย ในกลุ่มที่เป็นแบรนด์ทั่วๆไปนะ เขาจะไม่มีประกันจอแตกให้คุณเหมือนกลุ่มมือถือเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จอคุณถ้าเกิดมันแตกขึ้นมาเนี่ย หมายความว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งเรือนไปเลยนะครับ ผมถามตอนหัวเว่ยเขาขายเนี่ย พอถามเรื่องประกันจอแตกทุกคนทำหน้าเหวอฮะ เอางงอะไรกัน เพราะว่ามันเป็นจอไง มันเป็นหน้าจอ เขาก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าไม่มี ไม่มีขาย แต่ถ้าเกิดในฝั่ง Samsung ผมรู้สึกว่ามันจะมีนะ เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าไอ้เจ้า Care Plus Samsung อ่ะ เพราะว่า Product เขาค่อนข้างจะหลายตัวมาก เหมือนเหมือนจะมี เพราะแท็บเล็ตเขาก็มีนะครับ ก็อันนั้นผมมองว่า cover ดีนะ อันนี้ขอบคุณถ้าเกิดสมมติมี Care Plus ให้ตัวนาฬิกาจริงๆนะครับ แต่ Apple เนี่ยก็ซื้อได้เหมือนกันมั้ง น่าจะซื้อได้นะ Apple ก็จะมี cover ตรงนี้เหมือนกัน แต่ราคาน่าจะสูงไปหน่อยนะครับ แต่ก็มีก็ดีกว่าไม่มีนะ เพราะนาฬิกา Apple อ่ะ มันวางราคาที่หมื่นกว่าบาทเลย ต่อมาเรื่องหน้าจอตัวนี้เนี่ย นอกจากเรื่องจอแตกอะไรแล้วเนี่ย มันไม่ใช่นาฬิกาที่แท้จริงโดยต้นกำเนิดนะ นาฬิกาที่แท้จริงก็คือมีแบตเตอรี่มีกลไกต่างๆที่เราเลือกจากนาฬิกาที่เราเห็นตรงหน้าตู้ตามห้างเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือหน้าจอที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านใต้ก็จะเป็นชิปประมวลผล เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ย คุณจะต้องระวังนิดนึงนะ คุณจะต้องอย่ากระแทกมาก ถ้ากระแทกมากมันอาจจะแตกได้ หรือมีอะไรวัตถุที่มันแหลมคม เช่นคุณเป็นพวกใส่นาฬิกาแล้วข้อมือคุณไปคูดคูดบ่อยๆเนี่ยเนาะ เวลาเข้าออกประตูหรือพวกนี้ก็เสี่ยงที่จะจอแตกเหมือนกันนะครับ สาม เรื่องหน้าจอมันจะมีเรื่องความเป็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อย่างเช่นการแจ้งเตือนนะ การแจ้งเตือนเนี่ยนี่ผมไม่มีละ ผมเคลียร์ออกไปหมดละนะครับ ถ้ามันมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเช่นเป็น เอส เอ็ม เอส เป็น ไลน์ อะไรอย่างหนึ่ง เป็นข้อความจากแอปพลิเคชันอย่างบางอย่างที่มันมีความเป็นส่วนตัวนะครับ เวลาคุณใส่เนี่ยขึ้นข้อเนี่ย มันจะไม่สามารถจะปิดแจ้งเตือนได้นะ ผมยกตัวอย่างนะ ผม ผม ผมกดตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดเหมือนการขึ้นข้อนะครับ คือ lock screen นะ เขาบอกว่าสกรีนก็จะล็อก แล้วให้ rotate cloud คือเจ้าเม็ดมะยมนะครับ ก็จะปลดล็อกได้ อันนี้ก็ดูง่ายเนาะ แต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ของเจ้า จี ที สี่ ก็คือโหมดที่ล็อกแบบตัว pin ไปเลย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ต้องต้องบอกก่อนว่าความต่างสองโหมดนี้มันต่างกันนิดนึง ถ้าคุณล็อก pin ไปเลยอ่ะ มันก็จะล็อกต่อเมื่อเราถอดออกถูกต้องปะแต่เราก็สามารถจะปิดฟีเจอร์นี้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ไม่ทำอะไรก็คือใส่ pin แล้วก็ให้ล็อกตอนถอดออกนะครับ มันก็สามารถที่จะล็อกได้ ก็คือมันจะไม่แจ้งเตือนอะไรได้เลย ตอนที่คุณถอดออก แต่ถ้าเกิดคุณล็อกในลักษณะที่เรียกว่าเป็นการล็อกแค่นี้นะครับ ล็อกล็อกเผลอๆอย่างเงี้ยนะ ไอ้เจ้าแจ้งเตือนเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะโผล่ขึ้นมาได้อยู่นะครับ ผมลองแล้วเมื่อกี้ก็มันโผล่ขึ้นมาได้จริงๆนะ ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องใส่ pin นะเพื่อให้มันสามารถที่จะมีความ privacy ได้พอสมควร ถามต่อมาว่าถ้านาฬิกามันมันต้องใส่ pin เนี่ย ถ้าคุณต้องการจะทำอะไรบางอย่างกับนาฬิกา เช่นคุณจะกดตอบอะไรพวกนี้มันก็ทำไม่ได้อีกถูกต้องปะเออ นั่นหมายความว่าคุณคุณซื้อนาฬิกามาเนี่ย มันมันแอบงงนิดนึงว่าถ้าคุณเปิดเรื่องของการไม่ privacy เนาะ มันก็สามารถที่จะเห็นข้อมูลได้ทุกอย่างเลย ถ้าคุณจะตอบกลับอะไรพวกนี้คนมาตอบกลับแทนคุณยังได้เลย แต่ถ้าคุณต้องการจะใส่ privacy มันก็ต้องปลดล็อกทุกครั้งเลย อันนี้คือสิ่งที่กลับกันอยู่เนาะ มันย้อนแย้งอะไรกันอยู่ในตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจกันว่าด้วยความเป็นข้อจำกัดของ Smartwatch เนี่ยมันไม่สามารถสแกนนิ้วได้เหมือนมือถือเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีข้อจำกัดตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ สาม ในเรื่องของการสแกนนะครับ ตัวคลื่นหัวใจตัวอะไรพวกนี้เนาะที่เป็นการสแกนลงบนข้อมือตรงนี้มันลงข้อมืออยู่แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้คือจุดข้างใต้นาฬิกานะครับ มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองการแพ้ได้นะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ที่ใส่นาฬิกาแล้วเป็น ซึ่งผมก็เจอมาหลายรุ่นแล้วครับว่ามีปัญหาตรงนี้ล่าสุดก็จะเป็นลองไปดูแล้วกัน มีตัวหนึ่งที่ผมรีวิวแล้วเขาบอกว่ามีการแพ้น่าจะเยอะนะครับ ก็ในคลับบ่นกันเยอะมาก แต่ว่าผมเองไม่เป็นนะ อันนี้แล้วน่าจะแล้วแต่ยี่ห้อจริง ๆ นะครับ ก็ข้อควรระวังผมว่าน่าจะเป็น สาม อย่างนะที่ Smartwatch เนี่ยมันมีอยู่ที่คุณคุณอาจจะไม่ได้เคยรับทราบมาก่อน หรือว่าพนักงานขายไม่ได้บอกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะยังไม่ได้ทราบคลิปนี้เราพูดได้ทราบกันนะว่า สาม อย่างในเรื่องของหน้าจอนะครับ ในเรื่องของตัวสแกนตัวนี้เรื่องของ privacy เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของ Smartwatch เลย ซึ่งถ้าข้อมูล privacy ของคุณหลุดไปก็ไม่ก็ไม่เป็นการดีเนาะเพราะว่ามันจะมีอะไรต่างๆตามมาที่คุณอาจจะแบบระแวงตัวเองตลอดเวลาได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณโอเคกับมันแล้ว Smartwatch ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะ Smartwatch ไม่ใช่นาฬิกาที่แท้จริง Smartwatch เนี่ยถ้าคุณจะเอาดีไซน์มันมาเนี่ยวัดจากราคาไม่ได้ อย่างตัวนี้เนี่ย Huawei Watch จี ที สี่ เนี่ยราคามันแค่ เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ แต่ดีไซน์ตัวนี้มันไปแล้วครับ ดีไซน์ตัวนี้มันดูแพง สามารถจะไปแข่งกับนาฬิกาจริงๆเนี่ยในแบรนด์ระดับตัวเลขห้าหลักเลย ก็เป็นไปได้นะ ในบางแบรนด์นะ แต่ถ้าคุณจะดูฟีเจอร์ มันก็ไม่ได้อีก เพราะว่าระดับราคาของแต่ละแบรนด์ก็ไม่เหมือนกันอีก เออ มันเห็นความชัดเจนเนาะ ซึ่งต่างกับตลาดที่เป็นนาฬิกาปกติ นาฬิกาปกติจะวัดด้วยแฟชั่น วัดด้วยดีไซน์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมา เลยบอกอีกครั้งหนึ่งว่า Smartwatch ไม่ใช่นาฬิกาที่แท้จริงนะครับ มันอยู่ที่คุณว่าต้องคุณต้องการอะไรแบบไหน คุณต้องการระบบปิดระบบเปิด ถ้าระบบปิดเนี่ยราคามันจะถูกอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น Smartwatch ระบบปิด ระบบปิดก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้แบตเตอรี่ได้นานขึ้น แต่มันลงแอปไม่ได้ มันก็จะอันนั้นแค่แจ้งเตือนหรือตอบข้อความแบบกดเร็วๆ เช่นโอเคเดี๋ยวโทรกลับ พรุ่งนี้เจอกันนะ อะไรประมาณนี้ โอเค อะไรประมาณนี้ มันทำได้แค่นี้นะครับ มันสามารถที่จะรับสายได้อยู่ อะไรประมาณนี้เนาะ ฟีเจอร์ค่อนข้างจะจำกัด แต่ถ้าคุณต้องการที่มันลงแอปได้ ทำทุกอย่าง everything ได้ ก็ต้องไปหา Samsung หรือ Apple นะครับ อันนี้คือสองแบรนด์หลักนะ แบรนด์อื่นอาจจะมีอยู่นะ ที่มันทำได้ก็จริง แต่ว่าแบตเตอรี่ก็จะอยู่แค่วันเดียวหรืออาจจะไม่เกินวันซะด้วยซ้ำ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ